สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผม ยี่ห้อ tws ขีดสองหนึ่งศูนย์นะครับผม New Upgrade นะครับ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ มาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีคู่มือนะครับหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็มีหูฟัง มีกล่องนะครับผม มีกล่องใส่ แล้วก็มีหูฟังสองข้างนะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จดิจิตอลนะครับนะฮะ จะบอกตำแหน่งไฟแต่ละข้างนะครับนะฮะ ข้างซ้าย แล้วก็ข้างขวา นี่คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาแบตเต็มนะครับ ไฟจะตัดนะครับ เห็นไหมไฟจะตัดออกไปนะฮะ ก็จะมีไฟโชว์นะครับ มันจะบอกว่าไฟมีแต่ละข้าง แล้วก็ในกล่องนะครับ จะเหลืออยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่องนี้เป็น power bank ในตัวนะฮะ ช่องชาร์จจะอยู่ข้างหลังนะครับ ช่องชาร์จเนี่ยอยู่ตรงหลัง แล้วก็มีสายชาร์จให้นะครับ แล้วก็มีตัวรีฟิล ตัวเปลี่ยนหัว ตัวนี้ครับ สีขาวๆเนี่ย เราสามารถดึงออกได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์นะครับ ครบหมดนะครับ อุปกรณ์ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ในข้างกล่องจะเขียนบอกว่าสีดำ สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ สามารถโทร อันนี้ระบบกันน้ำได้นะครับ กันเหงื่อกันน้ำนะครับ เป็นระบบทัช ระบบทัชอยู่ตรงไหนนะครับ จะบอกเลย ตรงนี้นะครับ ตรงก้านนี้เองครับ ตรงไฟกระพริบเนี่ย แต่สามารถหยุดเพลงเล่นเพลงได้นะครับ โอเค เริ่มต้นใช้งานเราต้องเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เอาลงมาใส่ในกล่องนี้แล้วก็จะรู้ว่าแบตจะมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้แบตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้งานได้ ข้างหลังก็จะเป็นช่องชาร์จนะครับ ตรงนี้จะเป็น power bank ในตัวนะครับ อ่ะ มาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยครับ ก่อนใช้งานนะครับ เราต้องหยิบบลูทูธสองข้างเนี่ยออกมานะฮะ ถ้าใส่อยู่ข้างในกล่องนะครับบลูทูธบลูทูธจะไม่ทำงานนะครับ เวลาค้นหาเนี่ย ชื่อบลูทูธจะไม่ขึ้นนะครับ อ่า เอาเลยหยิบออกมาก่อนเลยครับ แล้วก็ใช้โทรศัพท์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ เข้าไปเมนูไหนก็ได้ครับ เข้าไปที่ของผมก็เป็นบลูทูธนะครับ แล้วแต่โทรศัพท์ของใครของมันนะครับ ว่าจะบลูทูธอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าต้องหาในเครื่องให้เจอนะครับ พอกดเปิดปุ๊บบลูทูธก็จะเด้งขึ้นมากดค้นหานะครับ ถ้าของใครยังไม่ขึ้นให้กดค้นหาก่อนนะครับ ของผมพอกดขึ้นมาปุ๊บไม่เคยขึ้นมาเลย ชื่อ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ที ดับเบิลยู เอส เรากดเชื่อมได้เลยนะครับฮะถ้ามันเชื่อมมันจะบอกว่าขึ้นแบบนี้เลยครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้งานได้เลยนะครับ ลองไปใช้งานดูครับ เข้า YouTube นะครับ ลองเปิดเพลงฟังดูครับว่าได้ยังอ่าครับผม อันนี้ก็มาดูต่อนะครับผม ว่าใช้งานได้ไหมหรือยังนะครับ เราก็ลองเข้าไปใน YouTube นะครับผม หรือจะฟังเพลงตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อ อันนี้ผมจะลองใช้งานดูนะครับฮะว่าใช้งานได้ยังครับ เราก็ลองสัมผัสดูนะครับผมนะนะครับนะครับ ลองสัมผัสดูว่ามันหยุดหรือยังครับ แต่เนี่ยเนี่ยฮะเล่นเพลงหยุดเพลงได้ระบบสัมผัสครับนะครับ มันจะมีหยุดเพลงเล่นเพลงอ่าอีกก้านหนึ่งนะครับ จะใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนี่ฮะนี่ครับ เล่นเพลงฮะตัวนี้ก็จะเล่นนะครับใน YouTube นะครับ ครับผม แล้วก็ลองฟังดูว่าใช้ได้ทั้งสองข้างไหมครับ เราก็ลองใช้ดูนะครับผมบลูทูธอ่าตัวนี้จะใช้งานได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ปุ่มสัมผัสตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดแตะแช่นานๆก็จะสามารถปิดได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับผม เราสามารถใส่ในกล่องได้เลยนะครับ โดยวางไว้ในกล่อง นะครับผมบลูทูธก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ ครับผมนะฮะ
ขอโทษค่ะฉันไม่เข้าใจ
ตรงนี้นะครับ มีไฟขึ้นมา ถ้ายังไม่ขึ้นเราก็กดย้ำๆลงไปใหม่ได้นะครับนี่ฮะ ก็จะมีไฟขึ้นมา ขึ้นอย่างเอ่ย ไฟมันเต็มนะครับ นี่ครับ ไฟก็จะขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ครับ วิธีการใช้งานก็มีแค่นี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จ สายชาร์จเป็นสายชาร์จ Type C นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ ครับผม วิธีการใช้งานก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆ เวลาเราจะใช้ข้างเดียวก็ใช้ได้นะครับผม เราหยิบออกมา ข้างเดียวก็จะใช้ได้ข้างเดียวนะฮะ บลูทูธก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับผม ส่วนจะเลิกใช้นะครับ เราก็แค่เข้ามาปิด นะครับผม เข้ามาปิดตรงนี้เลย ปิดตรงบลูทูธนะครับ ตรงนี้ เนี่ยตรงที่เราเปิดนะครับ แล้วเราก็ปิดแค่นี้เอง แล้วก็เอาหูฟังมาใส่ในกล่องไว้เหมือนเดิม นะครับ แค่นี้เองวิธีง่ายๆ ก็จบการ สอนเชื่อมต่อบลูทูธง่ายๆนะครับผม เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ